สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องคุณต้นไอทีที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับบอนสีและไม้มงคลค่ะ วันนี้เชิญเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปชมความแตกต่างและความเหมือนของบอนสีไก่สุดสงวน และบอนสีไก่ชวนประคอง ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ บอนสีอันดับแรกที่เราจะมาดูความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นั่นก็คือบอนสีไก่สุดสงวนค่ะ บอนสีไก่สุดสงวนเป็นบอนสีประเภทกัดสีค่ะ ด้วยสีสันลวดลายอันสวยงามทำให้นักสะสมหลายท่านตามหา และเป็นบอนสีที่มาแรงในขณะนี้ค่ะ ลักษณะใบก่อนการกัดสี เริ่มแรกใบจะมีสีเขียวค่ะ ประมาณเดือนที่สองเขาก็จะเริ่มกัดสีค่ะ จากสีเขียวเป็นสีขาว จากนั้นนะคะก็จะเริ่มกัดสีจากสีขาวเป็นสีชมพูจนเต็มใบค่ะ กระดูกและเส้นใบจะมีสีชมพูอมแดง โดยขอบใบจะมีสีเขียวค่ะ ส่วนสะดือมีสีชมพูอมแดง เช่นกันกับสีของกระดูกและเส้นใบค่ะ จุดสังเกตของบอนสีไก่สุดสงวน จะมีก้านใบด้านล่างเป็นสีดำ ไล่ขึ้นมา ก้านติดกับใบจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ส่วนเรื่องราคา ก่อนหน้านี้นะคะ ราคาเฉลี่ยอยู่ต้นละ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท แต่ปัจจุบันราคาที่เห็นในภาพคือราคาที่มีการซื้อขายกันค่ะ บางต้นมีราคาสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ มาถึงบอนสีอันดับที่สอง นั่นก็คือบอนสีไก่ชวนประคอง หรือที่เรียกว่าบอนสีม่านนางพิมพ์ และก็มีอีกชื่อหนึ่งนะคะ คือบอนสีสไบนางค่ะ บอนสีไก่ชวนประคอง ลักษณะเมื่อเขายังไม่กัดสีนะคะ จะมีใบสีเขียว จากใบสีเขียวก็เริ่มกัดสีเป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ จากใบสีขาวก็จะกัดสีเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ จุดสังเกตที่สำคัญของบอนสีไก่ชวนประคองค่ะ พื้นใบชมพูเนี่ยค่ะ จะมีความบาง ถ้าเราเอามือไปลองเนี่ยค่ะ ก็จะมองเห็นทะลุมือได้เลยค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าเมื่อมีการกัดสีเนี่ยค่ะ บอนสีไก่สุดสงวนและบอนสีไก่ชวนประคอง จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ซึ่งสังเกตได้จากลักษณะของสีนะคะ คือบอนสีไก่ชวนประคองจะมีสีชมพูอ่อนนะคะ บอนสีไก่สุดสงวนกับบอนสีชวนประคอง ตอนที่ยังไม่กัดสีเนี่ยค่ะ แยกแทบไม่ออกเลยนะคะ แต่เราจะมีวิธีการให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ คือบอนสีไก่สุดสงวนเนี่ยค่ะ ก้านนะคะ ก้านอย่างที่บอกไปแล้วจะเป็นสีดำนะคะ ส่วนบอนสีไก่ชวนประคองจะมีก้านเป็นสีเขียวค่ะ จุดสังเกตของก้านนี่แหละค่ะ เป็นจุดสังเกตที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่เราจะสามารถแยกออกได้ว่าบอนสีต้นไหนเป็นบอนสีไก่สุดสงวน หรือเป็นบอนสีไก่ชวนประคองค่ะ ราคาของบอนสีไก่ชวนประคองจะมีราคาสูงกว่าบอนสีไก่สุดสงวนค่ะ จากการซื้อขายกันนะคะ ที่ดูจากเพจค่ะ มีตั้งแต่หลักร้อยนะคะ จนถึงหลักหมื่นเลยค่ะ ขอขอบคุณความรู้ดีๆจากอินเทอร์เน็ต รูปทุกรูปจากเพจต่างๆ ขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ แอดมินช่องคุณต้นไอทีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ